มาครับ
โอ้
ก็อยู่กับเกมเศรษฐีแล้วผมเนี่ย จะเปลี่ยนชุด
อืม อืม
เปลี่ยนเป็นชุดนี้นะครับ มา ซื้อเลย สองร้อยยี่สิบหก เพชร โอ้โห ติดตั้งทันทีว่ะ ตอนแรกเป็นแบบธรรมดาธรรมดานะครับ เปลี่ยนชุดบ้างดีกว่าวะ ไหนดูซิ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยครับ มาดูกันดีกว่า โอ้โห ได้อยู่นะ <laughs> ไม่เอาไปเปิดการ์ดนะครับ เอามาแต่งตัวแทน มีอะไรบ้างวะเนี่ย โดนบัฟอยู่อะ จำนวนสามครั้งนะครับ โดนบัฟป่ะเนี่ย ไม่โดนแล้วนะครับ สูงสุดทำลายอาคารสูงสุดหนึ่งอาคาร ใช่เหรอวะ มันไม่ใช่สองอาคารเหรอวะ ทำไมผมเห็นสองอาคารวะตอนนั้น สูงสุดหนึ่งอาคาร โอเค นี่แหละครับ นี่แหละ ประมาณนี้เลย ไป มาดูหูชุดกระต่ายนะครับ เป็นเซ็ตกระต่าย ชุดนอน เอาเด้มาครับ บอกเลยว่าถ้าชุดมันดีเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่าไงอะ
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
มันจะทำให้ดวงเราดีขึ้นป่ะวะ
เลือกการ์ดเลย เย่ ได้เล่นคนแรกเล่นเลย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับซื้อมาแล้วอะ ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้แล้วนะครับ มีเลอควีนด้วย แล้วก็มีเอ่อเล็กซี่
ตาฉันแล้ว
มีนิโคครับ แล้วก็มี
สาม
แอ็กซ์เนตอีกอะ จีนว่ะ ไปหกดีกว่า
สิบสอง
ไปหกลงที่จีนครับ อืม เลอควีน ดาวหนึ่ง
สิบเอ็ด
เฮ้ย เลอควีนสองดาว โอเค เรามีนางฟ้านะครับ กันได้อยู่แล้ว เฮ้ย แต่มันมีโจมตีสองเลยนี่หว่า โอ้โห แล้วผมโดนแล้ววะน่ะ
ตาฉันแล้ว
เล็กซี่มันมาเลยครับ
หก
เฮ้ย ทันไหมวะ ทันไหมอ่ะ ไม่น่าทันนะครับ ลายหนึ่งเราน่าจะโดนอยู่นะ
ห้า
ถ้าสมมุติว่าเขาเดินเร็วๆหน่อยนะครับ รีบๆหน่อย โอ้โห ไม่ใช่แค่เล็กซี่ครับ
ตาฉันแล้ว
แอ็กซ์เน็ตด้วยดิ
double สอง เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
เอาว่ะ ชุดกระต่ายแม่งจะ จะซวยแล้วเหรอเพื่อน ชุดกระต่ายมาครับ
ตาฉันแล้ว
แฟชั่นว่ะ
สิบ
โอ้โห
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
แม่งเอ้ย อย่าเบิ้ลนะเพื่อน เดินแค่ตาเดียวพอแล้วนะครับ แค่ทีเดียวพอ อย่าเบิ้ล
แปด
อืม โอ้โห แต่ว่าเราจะกันใครดีครับ ผมว่ากันแอ็กเซดีกว่านะ ส่วนเลอควีนนี่คือปล่อย ปล่อยดีกว่านะครับ
ตาฉันแล้ว
แม่งเอ้ย สามต่อห้านะครับ
การ์ดดวง
ทำไปเล่นไปนะครับ
ตาฉันแล้ว สี่
เราไอ้นี่เหมือนกันนะ มา ยังไงชุดเรามันก็เฮ้ยโอ้โหเล็กซี่ว่ะเราไม่กันนะครับ ไม่กันช่างแม่ม
ใช้การ์ดป้องกันไหม
อืมโดนไปทิ้ง ผมจะการแอคเซสนะครับ แต่เขาก็ใช้ซื้อต่อได้เลยดิวะ เอาอย่างนี้ เออแย่แล้วนะครับ
โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
อื
ตาฉันแล้ว
ม
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
สี่ สี่เองเหรอวะ
ตาฉันแล้ว double สี่
อืม
ตาฉันแล้ว
โอ้โหมันโจมตีเยอะมากว่ะ
ห้า
เยอะเกินไปนะครับ เยอะเยอะจนแบบตัดสินใจไม่ถูกเลย
สาม
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
มา เฟดเลยเฟดขยับช่องเดียวครับ เราต้องได้ซื้อต่ออ่ะ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
อ่าไอ้นี่เงินเหรอดับไฟไหม ดับไฟดีกว่าครับ
การ์ดดวง
ดับที่เลขสิบเอ็ดเรานะ
เลือกพื้นที่ที่จะดับไฟเลย
ตรงนั้นแหละ ถ้า
ตาฉันแล้ว
ถ้าเป็นไปได้ผมจะ
สิบเอ็ด
เอาไว้กันเนาะ
ซื้อต่อสำเร็จ
โอเค รอเบียร์ทิเซ่มาดีกว่าครับ เพราะว่า กดเบียร์ทิเซ่เราก็ไอ้นี่ได้นะ นิโค นิโควิ่งอยู่กับที่ ปึ๊บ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 เก้าสิบเอ็ด เอ็ม นะครับ สร้างแลนไปแล้ว ก็คือเราจะรอให้เบติเซ่มันเต็มก่อนใช่ไหม พอเบติเซ่มันเต็มเนี่ยเราก็ค่อยทอยไปตกเมืองเขาแล้วก็ใช้การนางฟ้าแล้วก็ค่อย ไอ้นี่นางฟ้าอีกครั้งหนึ่งกดนางฟ้า อืม ผมว่าผมต้องใช้ ต้องใช้เขาจะซื้อซื้อซื้อลายสองครับ เฮ้ยซื้อลายสามเหรอ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ลายสามผมไม่ใช้นะ เฮ้ย
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
หกเหรอ เจ็ดถึงเก้าอ่ะ อืมพระเจ้าช่วยนะครับ เล็กซี่อีกแล้วว่ะ แม่ง เฮ้ยมันจริงปะเนี่ย
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช่เหรอ โอ้ย นึกว่าแม่งโดนหมดนั่นนะครับ งงเลยดิ
สาม
โอเค ยังไงก็ได้ครับไม่ให้โดน
ตาฉันแล้ว
Access นะ มาดีเราใช้นิโคเลยครับ ยังไงก็ได้ไม่ให้โดน Access เพราะว่า นี่เนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างเลยครับ ถือนางฟ้าไว้อย่างเงี้ยเนาะ
ตาฉันแล้ว
เจ็ดแปดเก้าไป
เจ็ด
ใช้ใต้ใช้ได้ตอนเบียร์ทิเซ่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า อืม แย่แล้วนะครับ แย่แล้ว
ตาฉันแล้ว
สิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
แปดเหรอ สี่ไม่ได้วะ สอง
ตาฉันแล้ว
อืม
double สอง ตาฉันแล้ว
แปดอีกทีดิ
แปด
โอ้โห แต่ไม่เบิ้ลวะ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ต้องตรงนี้ โอ้โห แม่งไม่ทันเนี่ย แล้ว Access เขาจะไม่ใช้เว้ย
สิบ
โอ้โห ไม่มีสร้างระยะไกลนะครับ โอ้ย
ตาฉันแล้ว
แม่งเอ้ย
เจ็ด
ยังไงก็ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้นะ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
อ่ะ ตรงนี้แหละ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ไม่นะ
ซื้อต่อสำเร็จ
หนึ่งสอง โอเค ไม่เป็นไร เรามีเฟสอยู่นะครับ แต่ Access ใช้ไม่ได้แต่มันแค่ครั้งเดียวอะ ที่หลังเราต้องใช้ไอ้นี่ครับ
แปด
ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าไงอะ
สุดยอด
หกก็ได้นะครับ
ก็เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตาฉันแล้ว
สองสามสี่ห้าหก
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ตรงนี้แล้วกัน
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
อ่าอันนี้แล้วกัน
การ์ดดวง
โอเค
ตาฉันแล้ว
ไปหกครับ
double หก
เออ เบิ้ลหกดิ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ไม่นะ
ซื้อต่อสำเร็จ
เก้าได้วะ
ตาฉันแล้ว
ใช้นิโคเลย เหมือนเราจะเสียเปรียบนะ แต่ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับ โอ้โห กระต่ายวิ่งนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
มีออแลนด์ว่ะ
ตาฉันแล้ว
มีออแลนด์อย่างนี้เหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ผมบอกเลยว่า
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลยดวง
โดนเล่นแล้ว แล้วใส่เต็มไง
สร้างแลนด์มาร์ค
ใส่เต็มสูบนะครับ สิบเจ็ด แต้ม แล้วผม สิบสอง ปุ๊บผมไม่นี่เลย แค่นั้นแหละ เอาดิ อีกฝ่ายหนึ่งก็ใช้นิโคนะครับ แต่เมื่อกี้ผมไม่น่าสร้างแลนด์มาร์กเลย ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่สร้างแลนด์มาร์ก ตังน่าจะเหลืออีกแบบเป็นร้อย เอ็ม นะครับ ยังไง สร้างหรือเปล่า สร้างดิ เออ สิบ สอง ยังไงก็ไม่ชนะเราอยู่ดีนะครับ เราชนะแหละ สิบแปด สิบเก้า แต้มด้วยนะ ทำยังไงล่ะทีนี้
เก้า
การ์ดดวงนะครับ สร้างลายที่สาม สร้างได้จริงแต่มันไม่ทันแล้วดิเพื่อน เรียบร้อยนะครับ
ตาฉันแล้ว
สิบสอง แล้วจบเลย
Double สิบสอง
โอ้โห มาจริง
ใช้การ์ดป้องกันไหมป้องกัน
และดีนะ เก็บนางฟ้าเอาไว้นะครับปิดเกมเลยครับ
ต่อสำเร็จ
สิบเก้า แต้มนะ สิบแปดต่อสิบเอ็ด แต้มครับ ชุด
เลือกการ์ดเลย
เอาอุ้ย มาครับ
เย้ ได้เล่นคนแรกเล่นเลย
อีกเกมหนึ่งดีกว่ากระต่ายเรา สิบห้า เอ็ม นะครับ เฮ้ยผมไม่ได้เจอนานแล้วนะ
ตาฉันแล้ว
อ่า ทอยห้าไปเลยดีกว่า
ห้า
เจ้าหญิงน้ำแข็งนะครับ ไม่ได้เจอนานแล้ว
สิบเอ็ด
โอ้โห แล้วของเหมือนจะดีกว่าเราปะ ไม่นะ ไม่ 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 ไม่นี่มากครับ เก้าเหรอ ห้าถึงเจ็ด
ตาฉันแล้ว
ไป เก้าไป
เก้า
อ้าว มีเบิ้ลสิบสองอย่างนี้นะครับ สลับเมืองว่ะ
สิบเอ็ด
เราเบิ้ลสิบสองก่อนเลย
ตาฉันแล้ว
มาครับได้ครับ สิบสองปุ๊บแล้วก็มี
Double สิบสอง
สิบเอ็ด มี ห้าถึงเจ็ดมีสาม
ตาฉันแล้ว
เอากดสามไปก่อนนะ
สาม
ห้าถึงเจ็ด ดีกว่า ต่อไปนะครับ กดนางฟ้าขึ้นมือด้วย และอีกฝ่ายหนึ่งใช้ S Tail แล้วนะครับ แปะไว้ตรงไหนอะ เฮ้ย เอาดี ลื่นว่ะ
ห้า
ไม่อยากเสียเงินให้เราเหรอครับ เลยแปะ S Tail เอาไว้ แล้วก็ไปตรงอังกฤษนะ มันใช้ได้หกครั้งอะนะครับ คือแบบใช้ยาวๆได้เลยนะ
ตาฉันแล้ว
แล้วเขาใช้เอ่อสร้างเป็นหลังเล็กนะ
การ์ดดวง
โอเคเมืองเขาถูกมาก
เก็บตาฉันแล้ว
ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ คือถูกเนาะ
ห้า
แต่ก็ไม่ถูกมากนะ สิบเอ็ดได้อยู่ เบียร์ทิเซ่สองได้เลยนะครับ
double สอง
อ๋อทำไมเขาไม่ยึดเราอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ย เมืองเราก็ถูกมากเลยนะ จากสามแปดหรือสามห้าแล้วใช้ลีโอนาร์โดครับ สุ่มลายหนึ่ง เอ้ย ลายสองกับลายสามและได้ลายที่สองไปครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ห้า
ห้าว่ะ อเมริกา สหรัฐอเมริกาครับ คือและ
ตาฉันแล้ว
และของเราครับ เบียร์ทิเซ่ครับ สองสี่สองสี่เอาได้สี่ก็เอาเหมือนกันนะครับ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
สี่
ตาฉันแล้ว
แล้วมีเฟดว่ะ
double สี่
เฟดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบอื้อหื
ตาฉันแล้ว
อทำไมเฟดมันต้องไอ้นี่ด้วยวะ เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เฟดก่อนนะ ไปลายไหนดีอะ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ไปลาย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 นี้แล้วกันนะครับ เผื่อนะ เผื่อได้สร้างลายที่หนึ่งครับ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
โอ้ได้สร้างลายที่สามวะ
การ์ดดวง เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย ตาฉันแล้ว
แปดแต้มมาไปสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
โอ้น่าเสียดายนิดนึงครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าแบบว่าเป็นสิบอย่างเงี้ยสิบสองอย่างโอ้โหน่าลุ้นนะ อีกฝ่ายหนึ่งใช้โลน่าแล้วครับ
การ์ดดวง
ใช้นางฟ้ามาแล้ว
double แปด
เฮ้ย แล้วใช้การนางฟ้านิโควิ่งเลยนั่นไง
ใช้การ์ดป้องกัน โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
นิโคแน่นอน เห็นปะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีนางฟ้านะครับ เพราะว่าใช้ไปแล้ว ร้านค้าเนี่ยมีสลับเมือง โดนแน่ ไอหมอเนี่ย สิบ
สร้างแลนด์มาร์ค
สิบ เจ็ดถึงสิบสอง
เก้า การ์ดดวง
เก้า ดับไฟ ดับไฟผมก็ใช้นางฟ้านะครับ
ใช้การ์ดป้องกันไหมป้องกัน
ไม่ต้องกลัวนะ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็มีมาอีกแล้วนะครับ
การ์ดดวง
แต่อีกฝ่ายหนึ่งการนางฟ้ามันดาวเยอะกว่าวะโอ้โห
เก็บการ์ดแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งแม่ง เออ
double
เอาว่าดาวเยอะกว่าแล้วไงนะครับ
ตาฉันแล้ว
เป็นเจ็ดถึงสิบสองเนาะ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลยเก้า
แล้วก็ลงที่เก้านะครับ
ใช้การ์ดป้องกันไหมป้องกัน
เฮ้ย ร้านค้ามันมีนี่นี่หว่า
ซื้อต่อสำเร็จ
ไม่เป็นไรมั้ง เนาะ ห้าถึงเจ็ดหน้าทอยครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งใช้ลีโอนาร์โดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ต้องสุ่มครับ
สิบเอ็ด
เฮ้ยโอ้โหมันยึดแล้วนะครับ
สุดยอด โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
โอเคนี่เหมือนกันนะครับแล้วผมใช้นิโคเลย
ตาฉันแล้ว
ไม่ต้องอะไรมากครับแล้วก็กดสิบเอ็ดไปสร้างอีกทีนึงแล้วกัน เนาะเอาแลนด์มาร์กอีกแลนด์หนึ่งนะครับ สร้างดิ รออะไรนี่ไง
สร้างแลนด์มาร์ค
ห้าถึงเจ็ดว่าจะกดนะแต่ว่าไม่กดดีกว่าครับมาที่สิบเอ็ด
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
หนึ่งสองสาม
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
อ่าตรงนี้ดีกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ทอยสาม ตอนแรกว่าน่าจะทอยห้าดีกว่าวะ วิฟรีซเอาไว้เลยนะ
Double สิบสอง
แข็งเอาไว้เลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
การ์ดดวง
เบียร์ทิเซ่ว่ะ เบียร์ทิเซ่ไปเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ด
สี่อะ เบียร์ทิเซ่สี่นี่ work เลยอะ
ตาฉันแล้ว
ผมบอกให้ เบียร์ทิเซ่ครับให้หรือเปล่า
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
เบียร์ทิเซ่ให้สิบสองให้สิบว่ะ สิบสองแล้วกันแต่จริงๆแล้วแบบอยากได้สี่นะหนึ่งสอง
ตาฉันแล้ว Double สิบสอง
เออ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่า
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ตรงนี้กัน
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
อ่าไฟดับไหมเหรอ อสังหาพุ่ง อสังหาพุ่งดีกว่าวะ
การ์ดดวง
คุ้มกว่าครับ
เลือกพื้นที่ที่จะดับไฟเลย
ไฟดับตรงไหนดีวะ ตรงนั้นดีกว่า แต่จริงๆแล้วนะ
ใช้การ์ดป้องกัน
เออจริงๆแล้วอสังหาพุ่งดีกว่านะครับ
ตาฉันแล้ว ห้า
หนึ่งสองสาม
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
มาวะแข่งแต้มมันวะอย่างเงี้ยนะครับดูแล้วนะ แข่งแต้มมันแน่นอนครับ แล้วใช้ เอส เทล อีกแล้ว ใช้ไม่พักเลยนะครับ เอส เทล แม่งใช้ได้เรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะว่า
กระโดดสิบเอ็ด
มันจะ แช่แข็งไปเรื่อยๆเหรอ โอ้โหสลับเมืองมันอะ
การ์ดดวง
ชัดเลยนะครับ โอ้โหแม่งไม่ทันว่ะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห
การ์ดดวง
มันเอานางฟ้าไม่ทันนะครับ
เก็บตาฉันแล้ว สาม เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
โอ้ยแม่งเอ้ยว่าแล้วนะครับนางฟ้ามันขึ้นมือไม่ทันว่ะแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ นี่ด้วยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห ไม่ทันจริงครับ แพ้เลย เรียบร้อยว่ะ โอ้โห พลาดครับ